วันนี้ครับผมจะมาซ่อม ตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์ นะครับ ยี่ห้อ WEL นะครับนี่นะครับเป็นอาการ เครื่องนี้ครับเป็นอาการ เชื่อม ไฟอ่อนนะครับคือ ไฟอ่อนมากครับเชื่อมไม่ได้เลยนะครับพัดลมทำงานแล้วนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นพัดลม แปลงมานะครับ นะครับดูครับ ครับ ค่อยๆนะครับไม่สามารถเชื่อมได้นะครับ ครับได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดไฟออกก่อนนะครับ ไฟตัวนี้ก่อนนะครับ เสียบไฟหน่อยครับ ครับเสียบไฟครับตอนนี้ไฟมาแล้วนะครับตอนนี้ได้ไฟ หกสิบเจ็ดโวลต์นะครับ แต่เวลาเชื่อมเชื่อมไม่ออกนะครับ ไม่สามารถเชื่อมติดนะครับ ได้ไฟหก หกสิบ หกสิบเจ็ดจุดสี่โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็ค แรงไฟกันครับว่าทำไมถึง ทำไมเครื่องถึงไม่สามารถเชื่อมได้นะครับ คือตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดไฟสามร้อยโวลต์นะครับก่อนครับว่ามีกี่โวลต์นะครับ เช็คดูสามร้อยโวลต์ ครับจุดนี้ครับเป็นจุด C นะครับ C ฟิลเตอร์ไฟสามร้อยนะครับจุดนี้นะครับ มี C C สี่ร้อยโวลต์ สี่ร้อยเจ็ดสิบไมโครสี่ตัวนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะวัดไฟก่อนนะครับว่าได้กี่โวลต์นะครับ ได้ไฟสองร้อยแปดสิบโวลต์นะครับ ครับเดี๋ยวสองร้อยเก้าสิบโวลต์นะครับ ประมาณสองร้อยเก้าสิบโวลต์
ปก ปกติแล้วจุดนี้จะมากี่โวลต์ครับ
ปกติก็อาจจะมา สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบ หรือสามร้อยโวลต์ ประมาณนี้นะครับ
ถ้าต่ำกว่านี้ถือว่าผิดปกติเนาะ
แต่ตอนนี้ผม ผมสังเกตดูแล้ว ตอนนี้ไฟออกนะครับ เดี๋ยวผมวัดไฟออกก่อนนะครับ ได้หกสิบเก้าโวลต์นะครับ แต่ยังไงก็เชื่อมไม่ขึ้น นะครับ ถอดไฟก่อนนะครับ รีเลย์ไม่ทำงานนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ยินเสียงรีเลย์นะครับ ปกติรีเลย์ต้องได้ยินเสียงนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับรีเลย์สิบสองโวลต์ตัวนี้นะครับ ไม่ได้ยินเสียงครับ เดี๋ยวผมจะวัด ตัวนี้จะเป็น R R สำหรับวงจร soft start นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือ ก่อนที่รีเลย์จะทำงานนะครับ มันจะผ่าน R ตัวนี้ก่อนนะครับ จะผ่าน R จาก ไฟ คือไฟ เอ ซี นะครับ ไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์จะผ่าน R ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นวงจร soft start นะครับ ไม่ให้กระชากแรงนะครับ ค่อยๆ ไฟค่อยๆไหลเข้านะครับ หลังจากนั้นก็ ใช้รีเลย์ต่อตรงนะครับ รีเลย์ต่อตรงแล้วก็ทำงานปกตินะครับ ตอนนี้คือรีเลย์ไม่ได้ทำงานเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดวัดไฟเลี้ยง วัดไฟเลี้ยงรีเลย์นะครับ แป๊บหนึ่ง ขานี้นะครับเป็นขารีเลย์นะครับ ตัวนี้จะเป็น ขารีเลย์ที่รับไฟบวกนะครับ เดี๋ยวเช็คดูก่อนนะครับว่ารีเลย์มันเสียหรือเปล่านะครับต้องเช็คไฟ ถ้ามีไฟมาแสดงว่ารีเลย์เสียนะครับ ถ้าไม่มีไฟก็แสดงว่าวงจรส่วนที่เลี้ยงรีเลย์ เสียเองนะครับ ตัวนี้ไม่มีไฟนะครับ ไฟไฟไม่เข้านะครับรีเลย์ มีไฟประมาณศูนย์จุด ไม่มีโวลต์เลยนะครับ ตัวนี้เป็นมิลลิโวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไฟไม่จ่ายมานะครับ ปกติมันต้องได้ประมาณสิบสองโวลต์นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะ วัดไฟเลี้ยงรีเลย์ในจุดนี้นะครับ นี่นะครับดูใกล้ๆ จุดนี้จะเป็น C นะครับ ตัวนี้เป็น C เดี๋ยว C กี่ไมโคร ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็น C ที่ จะไปป้อนไฟให้รีเลย์ตัวนี้นะครับ นี่นะครับรีเลย์คือตัวนี้นะครับ เป็นรีเลย์สิบสองโวลต์ ดี ซี สิบสองโวลต์นะครับ ไฟชุดนี้จะมาจ่ายเข้ารีเลย์ตัวนี้นะครับ ถึงจะทำงานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดไฟที่ ที่ C ตัวนี้ครับ capacitor นะครับ ดูก่อนดูค่ามันก่อนนะครับ ค่าเท่าไหร่นะครับ ครับ C ตัวนี้สองร้อยยี่สิบไมโคร สิบหกโวลต์นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะวัดแรงไฟที่ขา C ตัวนี้นะครับ ว่ามีไฟมาป้อนหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยงรีเลย์นะครับ <coughs> ครับคือจุดนี้นะครับ ก็คือ จุดนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นขั้วลบ ตัวนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ เรามาลองวัดไฟกันเลยนะครับ <coughs> อาการไฟไม่พอนะครับ ครับจุดที่ผมจะวัดคือสองจุดนี้นะครับ คือขั้วบวกขั้วลบของ C ตัวนี้นะครับ สิบสามจุด เก้า โวลต์นะครับ ตอนนี้ไฟก็มาถึงตัวนี้แล้วนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะวัดไฟจุดนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ เราก็จับขั้วบวกไว้ก่อนนะครับฝั่ง ขาด้านบนขานี้จะเป็นขาบวกนะครับ ขานี้จะเป็นขาลบนะครับ มันจะมีสองขานะครับ ขารับไฟนะครับ ผมจะไล่จากขาลบมาเลยนะครับ เพราะว่ามันมีไฟอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไล่จากลบนะครับ ครับตัวนี้ สิบสามจุดเก้า โวลต์นะครับ ผมไล่วงจรแล้วนะครับ มันจะวิ่งมาถึงขาก็คือขา E นะครับ ตัวนี้เป็นขา E ของทรานซิสเตอร์นะครับ ได้ สิบสี่ โวลต์ ไฟมา มาถึงจุดนี้แล้วครับ มาถึงจุดทรานซิสเตอร์ ขา E แล้วนะครับ อันนี้ขา ขา B ขา B ไม่มีไฟนะครับ ตัวนี้มีไฟครับมาถึงแล้วนะครับ แต่ไม่สามารถจ่ายเข้ามารีเลย์ได้นะครับ ตัวนี้คือขา C ครับที่จะปล่อย ไฟไปเลี้ยงรีเลย์นะครับ ไม่มีเลยครับ แสดงว่าไฟมันหยุดอยู่แค่นี้นะครับ ไม่มานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็คดูทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมลองครับไฟจุดอื่นนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นขั้วลบนะครับ C ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นขั้วลบนะครับ วัดไฟก่อน สิบห้าโวลต์ออกนะครับ สิบห้าโวลต์ออกนะครับ ตัวยี่สิบสามจุด ตัวนี้เป็นไฟยี่สิบสี่โวลต์นะครับ จุดนี้นะครับ ก็ออกนะครับ จุดนี้เราเราไม่ต้องไล่นะครับ ตอนนี้นะครับ เพราะมันมีไฟออกมาแล้วนะครับ เราต้องมาไล่เฉพาะจุดนี้นะครับ จุดรีเลย์นะครับ อ่า ครับ รู้สึกว่าไฟจะมาหายตรงนี้นะครับ หายที่ทรานซิสเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาถอดทรานซิสเตอร์ตัวนี้ออกมาวัดดูก่อนนะครับ ว่า เสียหรือไม่เสียนะครับ ครับหลุดไปแล้วนะครับ หลุดลงข้างล่างแล้วครับ เอ หนึ่งสาม นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเบอร์ เอ หนึ่งสาม นะครับ ผมจะตั้งวัดทรานซิสเตอร์นะครับ เพราะตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราต้องหาขา B ก่อนนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ โอ้ตัวนี้มันช็อตนะครับ ช็อตจากขา เดี๋ยวนะครับ ผมวัดดูก่อนว่าขาไหนเป็นขา B โอ้ขา B อยู่กลางนะครับขาขา B คือขาที่สองนะครับ เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยววัดกับนะครับ ตัวนี้ไม่ช็อตนะครับ วัดระหว่างขา B กับขา E ขา C ไม่ช็อตนะครับ ไม่ช็อตนะครับ ตัวนี้เป็นชนิด เอ็น พี เอ็น นะครับ ผมเห็นผมเห็น A ขึ้นก่อน ผมนึกว่าเป็น พี เอ็น พี นะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็น เอ็น พี เอ็น นะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ ขา B อยู่กลางครับ เดี๋ยวผมจะวัด ตอนแรกผมวัดมันช็อตนะครับช็อตที่ขา C กับ C กับ E ช็อตกันนะครับ ตอนนี้นะครับ แสดงว่ามัน C กับ E ช็อตกัน เขียนไว้ A ทำไมมันเป็น ทำไมมัน มันเป็น เอ็น พี เอ็น มันน่าจะเป็น พี เอ็น พี แต่ผมขอดู Data Sheet สักหน่อยนะครับ ครับหลังจากผมดู Data Sheet แล้วนะครับ ก็คือทรานซิสเตอร์ตัวนี้ เป็นทรานซิสเตอร์ แฝดนะครับ คือทรานซิสเตอร์ มันมีทรานซิสเตอร์อยู่ในตัวเดียวกัน สองตัวนะครับ ก็คือ เป็นไดลิงตันนะครับ เป็นทรานซิสเตอร์คู่อยู่ข้างในนะครับ เป็น เอ็น พี เอ็น นะครับ ก็คือตัวนี้ช็อตนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาทรานซิสเตอร์ แต่ผมไม่มีเบอร์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาเบอร์ เบอร์อื่นใส่แทนนะครับ ซึ่งเป็นเบอร์ หาทรานซิสเตอร์สองตัวมาต่อ ต่อกันนะครับว่า ดูนะครับว่าจะต่อกันแบบไหนนะครับ ตามโครงสร้างของ Data Sheet นะครับ หนึ่ง เอ หนึ่งสาม นะครับ เดี๋ยวผมจะหาทรานซิสเตอร์ สักสองตัวนะครับ มาลองดู ให้เป็นเบอร์เดียวกันสองตัวนะครับ คือเดี๋ยวผมจะได้เอาเบอร์นี้ใส่นะครับ เบอร์หนึ่งแปดหนึ่งห้าใส่ก็ได้นะครับ เบอร์หนึ่งแปดหนึ่งห้าก็ได้นะครับ ผมจะเอาขา B ของ ของทรานซิสเตอร์แยกออกมาก่อนนะครับ เอา C กับ C เข้าหากันนะครับ ต่อ C กับ C เข้าหากัน นะครับ เชื่อมเลยนะครับ มันจะเหลืออีก ก็คือขา ขา B นะครับ ขา B ก็คือ ตัวกลางนี้นะครับ แล้วผมจะต่อขา ผมจะต่อขา E กับขา B เข้าหากันนะครับ ระหว่างตัวล่างกับตัวบน ตัวล่างกับขา E นะครับ ต่อขา E กับขา B เข้ากันเลยนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นขา B กับขา E ตัวล่างนะครับ ถ้าอยากจะง่ายๆนะครับ ก็ต้องหาเบอร์ ของเขามาใส่เลยนะครับ จะไม่ได้ยุ่งยากนะครับ แต่ตัวนี้ผมหาไม่ได้นะครับ ต้องรอหลายวันนะครับ ต้องสั่งนะครับ เพราะผมก็ไม่ค่อยได้ซ่อมด้วยนะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์ ตู้ชาร์จ ตู้เชื่อมอะไรพวกนี้นะครับ นี่นะครับ ตามที่ผมต่อนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ จะเป็นขา E ขา C นะครับ ตัวนี้จะเป็นขา C และตัวนี้เป็นขากลางจะเป็นขา B นะครับ B ของทรานซิสเตอร์ และตัวข้างล่างผมจะเอาขา E มาป้อนเข้าขา B นะครับ มาต่อกันนะครับ ระหว่างขา E กับขา B นะครับ ผมจะไม่ได้ใช้นะครับ ผมจะพับเก็บไว้นะครับ ขากลางตัวนี้ผมจะเก็บไว้เลยนะครับ จะไม่ใช้นะครับ จะเอาแยกออกนะครับ นะครับ ผมจะพับเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวค่อยดูตามวงจรนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาวงจรให้ดูนะครับ ค่อยไปต่อเอานะครับ จากนั้นมันจะเหลืออยู่สามขานะครับ ผมจะเอาไดลิงตันแบบนี้ใส่เข้าไปเลยนะครับ ซึ่งผมได้ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นขา C นะครับ ตัวนี้จะเป็นขา E ตัวนี้จะเป็นขา E ตัวนี้จะเป็นขา B นะครับ ตัวนี้มันอยู่กลางนะครับ ผมจะทำไดลิงตันก็คือแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ขานี้เราจะต่อ E E ลงไปนะครับ ขาแรกนะครับ ขาที่สองเราจะต่อเป็นขา B นะครับ แล้วขาที่สามเราจะต่อเป็นขา C นะครับ ขา B อยู่กลางนะครับ ขา B อยู่กลาง ขา C อยู่ขอบ ขา E ก็อยู่ขอบ เดี๋ยวผมต่อด้านหลังดีกว่านะครับ มันต่อยาก คือเขาก็รีบใช้ด้วยนะครับ ก็เลยยังไม่มีมือมาใส่ให้นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่า ขา B นะครับ อยู่กลางนะครับ ตัวนี้เป็นขา C นะครับ ที่ผมต่อสายไฟนะครับ อ่าครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลอง ลองไฟกันดูนะครับ เสียบปลั๊กเลยครับ ครับ เสียงรีเลย์ทำงานแล้วนะครับ ผมอยู่วัดไฟรีเลย์นะครับ ตอนนี้นะครับ ว่ารีเลย์มีไฟเข้าไปเลี้ยงกี่โวลต์นะครับ วัดที่ขารีเลย์เลยนะครับ ตอนนี้ได้ไฟ เก้าจุดเก้าจุดห้า โวลต์นะครับ เดี๋ยวลองลองถอดปลั๊กดูครับ นะครับเอาเสียงเสียงรีเลย์ทำงานแล้วนะครับ ก็คือไม่เป็นไรนะครับ ไฟเก้าสิบหรือสิบสองโวลต์ก็ทำงานได้นะครับ เอาลองเสียบใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ครับตอนนี้รีเลย์ก็ทำงานได้แล้วนะครับ ครับผมจะวัดไฟสามร้อยอีกครั้งหนึ่งครับ มันได้เท่าไหร่นะครับ มันเป็นวงจร soft start นะครับสำหรับตัวนี้นะครับรีเลย์ทำงานที่หลัง จะต่อไฟ เอ ซี ที่หลังครับ ตอนแรกต้องผ่าน R ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องวัดให้ถูกทางนะครับ เดี๋ยวไม่ถูกทางมันวัดไม่แน่นอน ได้ไฟสามร้อยโวลต์นะครับ อันนี้ได้ไฟสามร้อยโวลต์ ถือว่า ไฟได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง อ่ะเสียบปลั๊กเลยครับ เสียงรีเลย์ทำงานครับ เร่งแอมไว้สัก นิดนึงนะครับ อ้าว แป๊บนึงอ่ะลองดูครับ โอ้แรงแล้วครับตอนนี้ มีกำลังแล้วครับ โอเคครับโอเคครับ ครับ ครับก็ถือว่า ผ่านแล้วนะครับ อาการเสียก็คือ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ ช็อต นะครับตัวนี้นะครับ คือทำให้รีเลย์ตัดต่อไฟ เอ ซี ไม่ทำงานนะครับ จุดนี้นะครับ เพราะว่าผมใส่ไม่ได้ครับ มันมันใส่ยากครับก็เลยไปใส่ด้านหลังนะครับ ทรานซิสเตอร์จ่ายไฟให้รีเลย์ สิบสองโวลต์นะครับ ที่เสียนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับการซ่อมตู้เชื่อม อินเวอร์เตอร์นะครับสองร้อยแอมป์นะครับ ยี่ห้อ ยี่ห้อเวลนะครับ มีคำว่าขีดดีด้วยนะครับ
WEL-D
สวัสดีครับ